เทศบาลตำบลบางปู จัดโครงการอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน CPR ระหว่างวันที่ 16-17 กรกฎาคม 2567 ที่ห้องประชุม 1 ชั้น 5 สำนักงานเทศบาลตำบลบางปู อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ นายธีรพล ชุนเจริญ นายกเทศมนตรีตำบลบางปู ให้เกียรติมาเป็นประธานกล่าวเปิดโครงการอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน CPR ประจำปี 2567 และมีดร.สมเจตน์ ทองเทศ ปลัดเทศบาลตำบลบางปู กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน โดยเทศบาลตำบลบางปูได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลง MOU กับทางเทศบาลตำบลลำไทรในครั้งนี้ด้วย พร้อมทั้งคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล คณะที่ปรึกษาภาคประชาชน หัวหน้าส่วนราชการ สำนักงานปลัด พนักงานเทศบาล ลูกจ้างประจำ และพนักงานจ้างของเทศบาลตำบลบางปูเข้าร่วมกิจกรรม รับฟังการบรรยายระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉิน การประเมินสภาพผู้ป่วยผู้บาดเจ็บ
การทำ MOU ร่วมกันนะคะในส่วนของการที่จะ
การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน CPR โดยคณะชมรมวิทยากรฝึกอบรมความปลอดภัยปทุมธานี และวิทยากรเทศบาลตำบลลำไทรพร้อมแบ่งกลุ่มฝึกภาคปฏิบัติ 4 กลุ่ม การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน CPR ผู้ใหญ่และเด็ก การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน CPR และการใช้เครื่อง AEC การช่วยเหลือผู้ป่วยภาวะทางเดินหายใจถูกอุดกั้น choking การปฐมพยาบาลเบื้องต้น สำหรับการจัดโครงการอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน CPR ในครั้งนี้ โดยศูนย์บริการสาธารณสุข 1 กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลบางปูดำเนินการโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม มีความรู้ความเข้าใจในระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉิน มีทักษะการช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน CPR การใช้เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ AED รวมถึงประชาสัมพันธ์ให้ผู้เข้ารับการอบรมเข้าถึงระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉิน โดยมีกำหนดการอบรมระหว่างวันที่ 16-17 กรกฎาคม 2567
มูลนิธิร่วมกตัญญูในปัจจุบันก็มี advance แล้ว เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าถ้าเราแจ้งอาการกระบวนการองค์ความรู้ตั้งแต่จุดเกิดเหตุประเมินความปลอดภัยอกเครียดก็มาสร้างทีมออกไปให้ความรู้ ด้วยเหตุผลที่ว่า
กดไลค์ด้วยเพื่อนๆที่เอามือออกจากกระเป๋านิดนึงกดไลค์ชูสูงๆเลยค่ะชูสูงๆนะคะชูนะ โอเคและขอหนึ่งกำปั้น
ครับวันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับการอบรมการแพทย์ฉุกเฉินหรือ CPR นะครับของงานสาธารณสุขเรานะครับปีนี้เป็นปีที่ 2 อบรมอย่างต่อเนื่องเมื่อครั้งที่ในปีที่ผ่านมาเราได้รับการอบรมมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ผู้รับการอบรมได้มีโอกาสได้ไปช่วยชีวิต คนที่อยู่ในพื้นที่ไปให้ความรู้กับเด็กนักเรียนต่างๆนะครับครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เป็นการอบรมอย่างต่อเนื่อง CPR นะครับโดยวันนี้กลุ่มเป้าหมายของเราคือเจ้าหน้าที่ข้าราชการที่เข้ามาใหม่ วันนี้ในสำนักงานต่างๆ ถือว่ามีความสำคัญนะครับ ก็อบรมเป็นรุ่นแรก รุ่นที่ 2 ก็น่าจะเป็น นักเรียนนักศึกษาในท้องที่นะครับ ที่ทางกองสาธารณสุขก็จะลงไปนะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็คือจะลงไปในพื้นที่ไปให้ความรู้สำหรับคนที่ดูแลผู้ป่วยติดเตียงนะครับ เพราะฉะนั้นโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ แล้วเราเองเราก็ได้รับการร่วมมืออย่างดี ไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขจังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้วิทยากรต่างๆ ให้ความรู้ในวันนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้จะได้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่สามารถลดการเสียชีวิตลงไปได้นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือทุกเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวที่บางคนอาจจะ มองข้ามไปนะครับ แต่อย่างน้อยเราเองเราก็มีโอกาสได้ช่วยชีวิตคนต่างๆ ให้ฟื้นขึ้นมาได้นะครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย